สวัสดีค่ะ มาอยู่กับน้องเรนเดียร์นะคะ วันนี้นะคะน้องเรนเดียร์ก็จะมาร้องเพลงเป็นแนวลูกกรุงนะคะ ชื่อเพลงว่ากระซิบสวาทค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเรนเดียร์ก็เป็นวันเสาร์นะคะ ก็เพิ่งเพิ่งทานข้าวเสร็จใช่ไหมคะคุณพ่อ เพิ่งทานข้าวเสร็จค่ะ เป็นเพลงแนวลูกกรุงนะคะ วันนี้มีตัวช่วย <laughs> มีไมค์มาช่วยด้วยนะคะ ลืมเปิดไฟ ยามนี้เธอนอนหัวใจร้าวร้อนหรือเปล่า โทคงทั้งซึมทั้งเศร้าเฝ้าตรมมีเบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใยเอ็นดู แต่วางท่าชายเพียงครู่รังรอเพื่อดูใจกัน เธอร้อนอารมณ์พะวงลงตรมเสียก่อน แม้ชายนะชายแสนงอนเข้าใจยิ่งร้อนหรือนั้น ผู้ชายอะไรน้อยใจก็เมินไปพลัน ไม่รอให้ยิ่งจำนั้น ยิ่งจึงอัดอั้นตันใจ จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอน เมื่อเธอซุกหน้าแนบนอน ได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำ สำเนียงที่ครวญพิไล เสียงกระซิบกระซิบเผยใจสวัสดอะไรท่วมท้นอาวรณ์ กระซิบเบาๆหัวใจสองเราคลาวมัน ฉันเองรักเธอเหมือนกันเฝ้ารอสัมพันธ์ดังก่อน หลับตาไม่ลงพะวงแต่เธออยากนอน คร่ำครวญให้หวนมาวอนหัวใจคอยอ้อ อนอิงเธอ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงกระซิบสวาทนะคะ ขอเชิญคุณพ่อเข้ากล้องด้วยค่ะ
เข้าทำไมลูก
เข้ามาพูดด้วยค่ะ คุณพ่อนะคะเป็น ครีเอทีฟ นะคะ คอยบอกจังหวะดนตรีนะคะ แล้วก็คอยปรับเสียงปรับแต่งไมค์ให้เรานะคะ
ไม่ไม่ใช่ คอยปิด
คอยปิดคอยปิดกับเปิด
คอยปิด คอยปิดกับเปิด
ค่ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็มาร้องอีกใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ พรุ่งนี้เอาเพลงอะไรมาร้อง
เอาเพลงอะไรล่ะคะ เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้อีกอีกทีหนึ่ง
อ่ะ ติดไว้ก่อน
ไปดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง เรายังจะไม่สปอย
โอเค
เนาะ
พรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับ
นะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตาม TikTok แล้วก็เพจ Facebook กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย